ให้เสียงภาษาไทย โดยตา สัจ ธรรม ฝนตกแต่เช้าครับวันนี้นะ เที่ยวเชียงใหม่ครับวันนี้เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่มาฝากเพื่อนๆกันครับนะ เที่ยวไหนอะพี่
ไป ทำธุระครับ
นะ ผมไปเชียงใหม่
บุรีรัมย์
โอเคขอบคุณครับพี่
อ๋อสวัสดีครับ
เท่อย่างเท่ โป้เลยพี่ โอ้ เจอพี่เท่งด้วยอย่างเท่นะ <laughs> มาหาอะไรทานก่อนนะครับเช้าๆนะเมื่อเช้าฝนตกโอ้โหเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับลูกสาวชู2 นิ้วเลยลูกเร็ว <laughs> ไม่ได้มาสนามบินดอนเมืองนานมากแล้วเพื่อน ปรับปรุงใหม่นะโอ้โห
เวลาชีวิตที่เหลืออยู่นี้ไม่ยืดยา
เรียกว่าดีเลยนะทำดีเลยครับ
ว ดังเช่นความหวังที่ฉัน
ทำต่อไปครับทำดีนะโอ้โหดูดิเพื่อนๆ
อยากจะให้เป็น
สำหรับใครที่มาโหลดของเสร็จปุ๊บแล้วก็จะขึ้นมาทานอาหารนะ
หากไม่เรียนรู้ก็อย่าหยุดฝันกันแล้วกัน
ที่ชั้น 4นะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมาร้านอาหารเยอะแยะเลยเดี๋ยวให้ดูนะ ครับ เต็มเลยครับ
ประตูความฝันอาจถูกเปิดอย่างยากเย็น หากเปรียบชีวิตเป็นแสงสว่างดังแสงเทียน เวลาชีวิตอาจจะเหลือไม่มากพอ เวลาชีวิตที่เหลืออยู่นี้ไม่ยืดยาว ดังเช่นความฝันที
ปลดสายรัดเข็ม่ขัดที่นั่ง
ฉัน
ปิดสวิตช์โทรศัพท์
ต้องการให้มันเป็น แสงแห่งอาทิตย์ยังส่องสว่างทุกๆวัน แสงจากตัวฉันอาจจะดับลงได้คราว เวลา ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ไม่ยืดยาว ดังเช่นความฝันที่ฉัน ปรารถนาจะให้เป็น ประคองชีวิตที่เหลืออยู่นี้ให้ลุกยืน อาจจะฝืนแต่ต้องลุกเพื่อไปต่อ ต่อไป อย่าสิ้นหวัง เพื่อฝันที่ยาวไกล อาจต้องมีน้ำตา ของเทียนชีวิตของฉัน ไม่เป็นไร ช่างมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่เป็นไร ช่างมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แสงแห่งอาทิตย์ยังส่องสว่างทุกๆวัน แสงจากตัวฉันอาจต้องดับลงได้ทุกคราว เวลาชีวิตที่เหลืออยู่ดีไม่ยืดยาว ดังเช่นความฝันที่ฉัน ปรารถนาให้มันเป็น ประคองชีวิตที่เหลืออยู่นี้ให้ลุกยืน มันอาจจะฝืดแต่ต้องลุกเพื่อไปต่อ ต่อ ต่อไป อย่าสิ้นหวัง เพื่อฝันที่ยาวไกล อาจต้องมีน้ำตา ของเทียนชีวิตของฉัน ไม่เป็นไร ช่างมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่เป็นไร ช่างมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
สวรรค์อยู่บนฟ้า นรกอยู่พื้นดิน ฉันนั่งบนเครื่องบินหันมองฟ้าที่สวยงาม เมฆฝนอยู่ทางนู้น เมฆลอยบนนภา ท้องฟ้าที่สวยงามสีฟ้าครามสุดสายตา หากเปรียบเราเป็นมนต์ ก็รอเครื่องบิน มา คิดเธอและโบบิน บนนภาที่สวยงาม ท้องฟ้ากว้างใหญ่จริง สงบนิ่งแล้วทุกอย่าง ดังเหมือนจินตนาการอยู่บนสวรรค์เลยทีเดียว สุดท้ายร่วงลงพื้น ยังดีที่รอดตาย ที่นี่มันวุ่นวาย ทั้งรถทั้งคนวิ่งกันเกี่ยว หลบหนีหน่อยสิโว้ย เกือบชนตู้แล้วเชียว ความสุขประเดียวเดียวแต่ความวุ่นวายช่างมากมายจริงๆแงนมองขึ้นบนฟ้า นกกาบอกฉันที ต้องทำยังไงดีจะหลบหนีจากความวุ่นวาย หลบหนีก็ไปพบ เหนื่อยล้ามามากมาย อยากกลับให้สบายแล้วขึ้นสวรรค์ใน ปตน ต้องมือคนหยุดวุ่นวาย สุดท้ายคือผู้วายชน สิ่งนี้ทุกๆคน ต้องเจอ หากเปรียบเราเป็นมด ก็รอเครื่องบิน มา คิดเหินแล้วโผบิน บนนภาที่สวยงาม ท้องฟ้ากว้างใหญ่จริง สงบนิ่งแล้วทุกอย่าง ดังเหมือนจินตนาการ อยู่บนสวรรค์เลยทีเดียว สุดท้ายร่วงลงพื้น ยังดีที่รอดตาย ที่นี่มันช่างวุ่นวาย ทั้งรถทั้งคนวิ่งกันเกี่ยว หลบหนีหน่อยสิโว้ย เกือบจนตู้แล้วเชียว ความสุขประเดียวเดียว แต่ความวุ่นวายมันช่างมากมายจริงๆแงนมองขึ้นบนฟ้า นกกาบอกฉันที ต้องทำยังไงดีที่จะหลบหนีจากความวุ่นวาย หลบหนีเข้าไปพบ เวลามามากมาย อยากหลับให้สบายแล้วขึ้นสวรรค์นะ
ออกจากสนามบินก็มารับรถนะที่จองไว้นะครับนะมาดูกันครับนี่ อัลติส3 วันนะจองไว้ มีรอยอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ให้น้องก็เช็คให้นะ ตรงนี้ครับมีตำหนิอยู่แล้วนะ ต้องดูนิดนึงนะว่ามีรอยก่อนหน้าที่เราจะมารับหรือเปล่าแล้วก็เพื่อวันมาส่งรถนะส่งมอบก็จะได้ไม่มีประเด็นนะ นี่ครับพวกรอยเล็กๆน้อยๆนะ เก็บรายละเอียด ไว้เป็นวิดีโอนะ นี่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เลขทะเบียนสวยอยู่นะ362วันนี้มาแน่เลย โอเคนะเรียบร้อยไหมน้อง
เรียบร้อยครับ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจีนนะเดี๋ยวลองเข้าไปทานกันดูครับ กับหมู่บ้านนี้เลยนะกุลพันธ์นะ กุลพันธ์วีดู ก๋วยเตี๋ยวเส้นจีนครับมาชิมกันครับ ที่เชียงใหม่นี่ครับเส้น
เหมือนกัน อันนี้เป็นเส้นมีดซอย
นี่เป็นเส้นมีดซอย
สวัสดีครับ
มีค่
หลังจากที่เดินทางออกจากดอนเมืองนะครับ
าเรียน
มาถึงตัวเชียงใหม่แล้วผมก็ได้เช่ารถ
ไป
มานะครับ แล้วก็มาแวะทำบุญนะครับ วันนี้มาที่วัดพระธาตุ
พัฒนา
ศรีจอมทองนะครับวรวิหาร ตำบ
ฝึกฝน ท่องจำเอาไว้
ลบ้านหลวงนะครับ
อย่าปล่อยทิ้งไป
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับแวะมาทำบุญ
ตามกาล
และก็จะมาถ่าย
เวลา
ด้านในวัดให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ
เรียนรู้
ว่าภายในวัดนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับชมกันเลยครับสวัสดีครับไป
มี สอนเรา มืดและสว่างตลอดกาลนานมา มีทุกข์
พระของทางวัดนะครับ อันดับแรกเข้ามาก็มีนะฮะลานที่บูชา
มีสุข สมหวัง อย่ายึด
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ติดมัน
ทำบุญตรงนี้แล้วก็
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ได้เลย ช่วงนี้นะครับทางวัดมี เชิญร่วมทำบุญด้วยนะครับ พระธาตุศรีจอมทองนะเพื่อนๆนะบูรณะใหม่นะครับผมแล้วก็ เป็นโอกาสดีที่เพื่อนๆจะได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ใครสะดวก
วันนี้
ก็
จะเป็น
อยากจะร่วมทำบุญก็ตามปัจจัยนี้เลยครับเนี่ยหมายเลขบัญชีของทางวัดก็ขึ้นให้แล้วนะครับ
อย่างไร สงบ เอาไว้
มีทั้ง ID Line
แล้ว รู้จักปล่อยวาง
มีเบอร์โทรด้วยนะครับเนี่ยหมายเลขบัญชีก็ตามนู้นเลยครับธนาคารกสิกรไทย
ลองคิด ทวนดูเถิดนะ
ผมว่าโอกาสที่จะทำบุญ
ว่าที่ผ่านมามัน
บูรณะพระธาตุเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ไม่ได้มีบ่อยๆนะเพื่อนๆนะ ผมว่าครั้งนี้เป็นโอกาสดีเลยนะครับ ก็มาบอกบุญกันนะครับผมว่าจะให้
ได้มา
เป็นสะพานบุญส่วนหนึ่งนะไหนๆก็ได้มาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เอาบุญมาฝากแล้วก็นะครับตามกำลังศรัทธานะ
ย่อมมีเสียไป ก็ไม่เป็นไร เรา ควรมีเมตตา
ใครสะดวกเท่าไหร่ก็โอนมาฮะ5 บาท 10 บาทคนละเล็กคนละน้อยครับร่วมกันครับ
ตอนถือกำเนิดเกิดมา ทุกคนก็มาด้วยสองมือว่างเปล่า ตอนไป ก็ไปแต่ตัว จิตใจขุ่นมัวมันจะดีได้อย่างไร จงมี สติเอาไว้ จะทำสิ่งใดก็ขอให้คิดดูก่อน วันนี้ จะเป็นอย่างไร
สงบเอาไว้แล้วรู้จักปล่อยวาง ลองคิด ทวนดูเถอะนะ ว่าที่ผ่านมามันจริง หรือเปล่า ได้มา ย่อมมีเสียไป ก็ไม่เป็นไรเราควรมี
อีกจุดหนึ่งของทางวัดนะครับที่นี่ก็เป็นบริ
เมตตา ตอนถึงกำเนิดเกิดมา
หน้าวิหารแห่งนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปกราบสักการะขอพร
ทุกคนก็มาด้วยสองมือ
แห่ง พระประธานในโบสถ์นะครับแล้วก็เป็นไปได้ก็
ว่างเปล่า
ให้เดินอ้อมอุโบสถแบบนี้นะครับพร้อมกับกล่าว
ตอนไป ก็ไปแต่ตัว
อธิษฐานจิตนะครับ
จิตใจ
ด้วยความนอบน้อมนะครับ
เป็นทุกข์ มันจะอยู่ได้อย่างไร
เรื่องของ การขอ
จงมี
นะในสิ่งต่างๆให้
สติ เอาไว้
ตั้งใจที่จะ
จะทำสิ่งใด
กระทำนะครับว่าการทำบุญนั้น
ก็ขอให้คิด
ไม่ว่าเงินู
ด
จะมากจะน้อยขนาดไหนนั้นอยู่ที่ความมุ่งมั่นและความตั้งใจ
ก่อน จงมี
ในการ ทำนะครับ
สติเอาไว้ จะทำสิ่งใดก็ขอให้คิดดูก่อน
ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการท่องเที่ยวที่จะมาทำบุญนะครับผมก็นำมาเสนอแล้วก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะบอกบุญเพื่อนๆในการร่วม บูรณะพระธาตุจอมทองแห่งนี้ด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะฮะจะพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าเกิดได้มาแล้วก็อย่าลืมนะครับตามที่เห็นเลยนะฮะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันและเดี๋ยวผมจะ หลังจากนี้กำลังจะเดินทางเข้าที่พักแล้วครับเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศในที่พักมาฝากเพื่อนๆกันอีกทีครับไปกัน ก็เดี๋ยวมาแวะทานอาหารนะครับตอนเย็นมื้อค่ำนะครับ ที่ตัวรีสอร์ท
ทำไมเธอไม่รักฉัน ฉันรักเธอจะตาย เพราะเธอรู้ว่าฉันมีความรักและแค่นี้กับทำใจไม่ได้
ก็เลือกที่จะมาพักที่นี่ก็เพราะว่าค่อนข้างเงียบสงบนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีต้นไม้เยอะนะครับ เป็นธรรมชาติมากมายเลยนะครับ
เธอรู้แล้วเราอยู่ด้วยกัน
ตอนนี้ครอบครัวผมก็มาที่นี่นะครับ
มาตั้งนาน
ดูจากแขกแล้วก็ ไม่น่าเยอะนะครับแล้วก็
ทำไมเธอจึงมาทำอย่างนั้น
ให้ความเป็นส่วนตัวดีครับนะ
ฉัน
แต่วันนี้มา
ไม่เข้าใจ
ทานอาหาร เดี๋ยวไปดูว่าในโซน
แต่เมื่อดวงความรักของเรายังเท่ากัน
ร้านอาหารเขามีอะไรขายบ้างนะครับเพื่อนๆนะ